ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับสถานการณ์บ้านเมืองของเราที่ค่อนข้างจะยังไม่ปกติสุขดีนะครับ รอบโลกของเรา ก็ได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์สามารถรักษาผู้ป่วยอัมพาตได้แล้วนะครับในการทดลองเนี่ยเขาจะทดลองกับผู้ป่วยที่มีอาการอัมพาตซีกล่างลงไปนะครับโดยเขาจะทำการกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสันหลังนะครับต่อเนื่องนะฮะจนทำให้ผู้ป่วยเหล่านั้นสามารถขยับขาท่อนล่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ากลุ่มการทดลองจะเล็กไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญก้าวหนึ่งนะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือทางอย.สหรัฐอเมริกาได้อนุญาตให้ขายแขนเทียมไฟฟ้าขึ้นนะครับโดยแขนเทียมอันนี้นะครับจะสามารถขยับได้ตามคลื่นไฟฟ้าที่ส่งผ่านมาจากสมองนะครับไปกระตุ้นกล้ามเนื้อเนี่ย โดยไม่ต้องมีการเจาะเข้าไปในตัวกล้ามเนื้อเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีทีเดียวเลยนะครับก็สำหรับแขนเทียมอันนี้สามารถ ขยับใช้งานเล็กๆน้อยๆได้นะครับสามารถจับวัตถุชิ้นเล็กได้ถือขวดน้ำได้อะไรตามปกตินะครับ ก็ดีกว่าแขนเทียมเดิมๆนะครับที่เราเห็น กันในหนังหรือว่าในชีวิตจริงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นอีกความหวังหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ พิการนะครับแขนขาดเนาะเขาตั้งชื่อเล่นให้มันว่าลุคนะครับตามหนัง Star Wars นะครับที่ตัวเอกของเราลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับโดนพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเองนะครับตัดแขนขาดแล้วต้องใส่แขนเทียมพูดถึงแขนเทียมแล้วก็นึกถึง Contact Lens ที่ Google กำลังพยายามพัฒนาอยู่นะครับในการทำให้กล้องถ่ายรูปนะฮะหรือว่ากล้องวิดีโอต่างๆเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในเลนส์ บางๆนะครับของ Contact Lens ได้เนี่ยอีกหน่อยก็จะมีการ implant lens เข้าไปในลูกตาทีนะครับแล้วก็มองเห็นเป็นภาพปึ๊บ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 โดยที่ไม่ต้องอาศัย Google Glass หรือว่าอาศัย iPhone iPad อะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับลองนึกภาพว่าถ้า มันเปิดปิดไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วแบบแม่งมีสแปมเด้งขึ้นมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญเนาะผมคิดว่าทาง Google น่าจะทำอะไรต่างๆที่สามารถ มาบล็อกหรือมาจัดการอะไรพวกนี้ได้นะครับก็หวังว่า Google จะไม่หักหลังเรานะครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาตัวรอดเป็นยอดดีโอเคครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมไอ้จ๊อบครับ ก็ หวังว่า จะได้มีโอกาสเป็นไซบอร์กกันทั่วหน้านะครับผม